สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามีข้อมูลสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ เป็นผลประกอบการล่าสุดของบมจปูนซีเมนต์ไทยหรือ SCC ใช่ค่ะ ของไตรมาส สอง แล้วก็ภาพรวมครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า ที่ทางบริษัทเพิ่งจะเปิดเผยกับนักลงทุนมาเลย เป้าหมายวันนี้ก็ชัดเจนค่ะ เราจะมาสกัดเอาเฉพาะเนื้อเนื้อๆเน้นๆทำความเข้าใจกันว่าตอนนี้ SCC เขามีกลยุทธ์อะไรอยู่ สถานะการเงินเป็นยังไง แล้วก็แต่ละธุรกิจหลักๆ ทั้งเคมีภัณฑ์ซีเมนต์โซลูชันสีเขียว Smart Living Packaging เนี่ย ผลงานเป็นยังไงบ้าง แล้วเขามองไปข้างหน้ายังไง ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่เอ่อดูเหมือนจะมีเมฆฝนหน่อยๆนะคะ
ใช่เลยครับ ถ้าให้สรุปแก่นใหญ่ ๆ ที่เราน่าจะเห็นชัด ๆ จากการคุยกันวันนี้ก็คือเรื่องเออการปรับตัวครั้งใหญ่เลยครับ transformation ที่ SCC เขากำลังทำอยู่ แล้วก็การพยายามเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน ให้มันสู้คนอื่นได้นะครับ การหันมาให้ความสำคัญมาก ๆ กับเรื่องกระแสเงินสดหรือ cash flow การพยายามลดหนี้สินลง แล้วก็แน่นอนการตั้งการ์ดรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจ อย่างพวกเรื่องกำแพงภาษีอะไรต่างๆ ที่มันเริ่มส่งผลกระทบแล้วครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพรวมการเงินครึ่งปีแรกก่อนเลย ที่บอกว่าเน้น cash flow enhancement เสริมสร้างกระแสเงินสดเนี่ย มันสะท้อนออกมาในตัวเลขยังไงบ้างคะ
ชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นตัว EBITDA จากการดำเนินงานหรือ EBITDA from operation นะครับ อันนี้ดีขึ้นถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ เทียบกับปีก่อนหน้า
อือหือยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ อันนี้เป็นสัญญาณที่ดีว่าเออการดำเนินงานปกติมันเริ่มสร้างเงินสดได้มากขึ้น
แต่เห็นตัวเลขกำไรสุทธิ หมื่นเจ็ดพันสามร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ดูเหมือนจะสูง แต่มีหมายเหตุว่าส่วนใหญ่เป็น non cash gain ตรงนี้มันยังไงคะ มันไม่ใช่เงินสดจริง ๆ เหรอ
ถูกต้องครับ คือกำไรส่วนนี้หลักๆ เลยมันมาจากการบันทึกทางบัญชีที่เอ่อเกี่ยวข้องกับการเตรียมขายสินทรัพย์บางอย่างที่ไม่ได้อยู่ในธุรกิจหลักออกไป ตามแผนที่เขาวางไว้อะครับ มันเป็นการตีมูลค่าสินทรัพย์ ไม่ใช่เงินสดที่ไหลเข้าบริษัทจริง ๆ ในช่วงนั้น ก็เลยทำให้ตัวเลขกำไรมันดูสูงกว่ากำไรจากการดำเนินงานปกติไปหน่อย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วก็เห็นมีข่าวการปิดธุรกิจบางตัวด้วย อย่างธุรกิจรีไซเคิลในยุโรปกับ Smart Living ที่อินโด อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของแผนปรับตัวด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ปรับโครงสร้างเลย ให้องค์กรมันกระชับขึ้น lean ขึ้น แล้วก็ไปโฟกัสในสิ่งที่ถนัดจริง ๆ การปิดธุรกิจที่ไม่ใช่กลยุทธ์หลักหรือที่ผลประกอบการไม่ค่อยดีเนี่ย ถึงแม้จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นครั้งเดียวหรือ one time cost อย่างที่ยุโรปก็ประมาณ ห้าร้อยหกสิบเก้า ล้าน ที่อินโดก็ ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน แต่มันคือการตัดสินใจเพื่อเออเสริมความแข็งแกร่งให้งบดุลเขานะครับ strengthen balance sheet แล้วก็ทำให้บริษัทแข็งแรงพอที่จะแบบว่าฝ่ามรสุมเศรษฐกิจต่างๆ ให้ผ่านไปได้ในระยะยาว
แล้วถ้าเราอยากเห็นกำไรจริง ๆ จากการดำเนินงานปกติ ควรจะดูตัวเลขไหนดีคะ
มันจะมีตัวเลขที่เรียกว่า adjusted net profit ครับ หรือกำไรสุทธิที่ปรับปรุงแล้ว คือถ้าเราหักค่าใช้จ่ายพิเศษจากการปรับโครงสร้างพวกนี้ออกไป กำไรสุทธิครึ่งปีแรกก็จะอยู่ที่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท หรือถ้าหักผลขาดทุนจากสต็อกสินค้า inventory loss ออกไปด้วย โดยเฉพาะในธุรกิจเคมีภัณฑ์ที่ราคาวัตถุดิบมันผันผวนลดลงไป กำไรก็จะอยู่แถวๆ สามพันแปดสิบ ล้านบาทครับ การดูตัวเลขปรับปรุงแบบนี้ก็ช่วยให้เราเห็นภาพว่า จริง ๆ แล้วธุรกิจหลักๆ ของเขาทำเงินได้ประมาณไหน
โอเค ชัดเจนขึ้นค่ะ แล้วเรื่องการลดหนี้ที่พูดถึงตอนต้นล่ะคะ มีความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าพอใจเลยครับ ตัวหนี้สินสุทธิหรือ net debt เนี่ยลดลงไปเกือบ สามหมื่น ล้านบาทเลยนะครับ
โห เยอะมาก
ครับ นับตั้งแต่ช่วงไตรมาส สาม ปีก่อน ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนแปดหมื่นสองพัน ล้านบาท ทำให้สัดส่วนหนี้สินสุทธิต่อ EBITDA หรือ net debt to EBITDA ลดลงมาอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง เท่าครับ
ห้าจุดหนึ่ง เท่านี่ยังถือว่าสูงไหมคะ ในอุตสาหกรรมนี้
ก็ยังเป็นระดับที่ต้องจับตามองอยู่ครับ ไม่ได้ถือว่าต่ำมาก แต่สิ่งที่สำคัญกว่าอาจจะเป็นทิศทางนะครับ ที่มันลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณบวกต่อเสถียรภาพทางการเงินเขา การที่ลดหนี้ได้ขนาดนี้ ส่วนหนึ่งก็มาจากการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียน หรือ working capital ที่ดีขึ้นด้วยนะครับ
อ๋อ การลด working capital นี่มันช่วยเรื่องหนี้ได้ยังไงคะ
คือพอเราบริหารสต็อกสินค้าได้ดีขึ้น หรือว่าบริหารการเก็บเงินจากลูกหนี้ได้ดีขึ้น มันก็เหมือนเรามีเงินสดกลับเข้ามาในบริษัทเร็วขึ้น ไม่ต้องไปจมอยู่กับสินค้าคงคลังนานๆ หรือรอลูกหนี้จ่ายเงินนานๆ เงินสดที่ได้กลับมาเนี่ยแหละครับ ที่ SCG เขาก็เอาไปทยอยจ่ายคืนหนี้ทำให้ net debt มันลดลงได้ ซึ่งตัวเลขที่เขาทำได้คือลด working capital ไปถึง ยี่สิบห้าพัน ล้านบาท ตั้งแต่ คิวสาม ปีก่อน ถือว่าทำได้ดีมากเลยครับ
นอกจากการลดหนี้แล้ว เห็นว่ามีการประหยัดต้นทุนด้วย จากการปิดกิจการแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพต่าง
ใช่ครับ ประเมินกันว่าถ้ามาตรการเหล่านี้ทำได้เต็มปีนะ จะช่วยประหยัดต้นทุนไปได้ราวๆ สองพัน ล้านบาทเลย ซึ่งในช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมา ก็เห็นผลไปแล้วประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท ก็เป็นส่วนหนึ่งของการทำให้องค์กรมันเบาลง leaner ขึ้นครับ
ๆ แล้วเรื่องปันผลล่ะคะ เห็นประกาศจ่ายระหว่างกาล สองจุดห้า บาทต่อหุ้น ดูเหมือนจะเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าเทียบกับกำไรปกติ
ตรงนี้ก็สะท้อนนโยบายที่ชัดเจนของเขาในช่วงนี้ครับ คือถึงแม้กำไรทางบัญชีอาจจะยังไม่ได้กลับมาเต็มที่เท่าไหร่ แต่กระแสเงินสดจากการดำเนินงานมันเริ่มดีขึ้น แล้วบริษัทก็ยังต้องการดูแลผู้ถือหุ้นตามนโยบายเดิมอยู่ ก็เลยตัดสินใจจ่ายปันผลในระดับนี้ โดยอิงกับความสามารถในการสร้างกระแสเงินสด ซึ่งก็ตอกย้ำว่าตอนนี้ SCC ให้ความสำคัญกับ Cash Flow เป็นพิเศษจริง ๆ ครับ
สรุปง่ายๆก็คือเรื่องการเงิน SCC ตอนนี้กำลังเอ่อ รัดเข็มขัด แต่ก็ยังดูแลผู้ถือหุ้น ผ่านการเน้นเงินสด ลดหนี้ แล้วก็จ่ายปันผลตามนโยบาย พอเห็นภาพค่ะ ทีนี้มาดูเรื่องการกระจายตัวของธุรกิจบ้างค่ะ เห็นว่า SCC ไม่ใช่แค่บริษัทไทยแล้วเหรอคะ
ถูกต้องครับ เกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับของธุรกิจ SCC ตอนนี้อยู่นอกประเทศไทย โดยเฉพาะในอาเซียน ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญมากครับ เพราะมันหมายความว่าการเติบโตในอนาคตของเขาเนี่ยไม่ได้พึ่งพาแค่เศรษฐกิจไทยอย่างเดียวแล้ว แต่ไปผูกกับศักยภาพการเติบโตของทั้งภูมิภาคอาเซียนด้วย
แล้วภาพรวมผลการดำเนินงานในไตรมาส สอง เป็นยังไงบ้างคะ ดีขึ้นทุกส่วนเลยไหม
ถ้าดูจาก EBITDA รวมใน คิว สอง ที่ทำได้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท แล้วก็ครึ่งปีแรกที่ สามหมื่นสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท ถือว่าปรับตัวดีขึ้นหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า Q on Q เทียบปีก่อน Y on Y หรือเทียบครึ่งปี half on half และที่น่าสนใจคือมันดีขึ้นในทุกกลุ่มธุรกิจหลักเลยนะครับ ทั้งเคมีภัณฑ์ซีเมนต์และโซลูชันสีเขียวหรือ ซี จี เอส Smart Living วัสดุก่อสร้าง รวมถึงแพคเกจจิ้งด้วย
จริงเหรอคะ ดีขึ้นทุกตัวเลย
ครับ แสดงว่าการฟื้นตัวหรือการปรับปรุงประสิทธิภาพเนี่ย มันเกิดขึ้นทั่วทั้งองค์กรเลย ไม่ได้มาจากธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งเท่านั้น
งั้นเรามาเจาะดูแต่ละธุรกิจกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มที่พี่ใหญ่อย่างเคมีภัณฑ์ที่บอกว่าภาพรวมอุตสาหกรรมยังไม่ค่อยดี แต่ผลงาน SCC กลับดีขึ้น
ใช่ครับ คือต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมปิโตรเคมีโลกมันยังอยู่ในช่วงขาลง หรือ off cycle คือมีกำลังการผลิตล้นตลาดอยู่ แต่ว่ามันก็เริ่มเห็นสัญญาณบวกบางอย่าง เช่นพวกส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ กับวัตถุดิบ หรือ Industry Margin มันค่อยๆ ขยับขึ้น จากแถวๆ สามร้อยสิบหก เหรียญต่อตันปลายปีก่อน มาอยู่ที่ สามร้อยหกสิบสาม เหรียญใน คิว สอง บวกกับช่วงนั้นราคาน้ำมันดิบมันปรับลดลงด้วย ก็ช่วยให้ต้นทุนวัตถุดิบอย่างนัฟต้ามันถูกลง ปัจจัยพวกนี้ก็ช่วยหนุนผลประกอบการของ SCC ครับ
แล้วโครงการใหญ่ที่เวียดนาม แอล เอส พี หรือ Long Son Petrochemicals เป็นยังไงบ้างคะ ได้ยินว่ากลับมาเดินเครื่องแล้ว
อ๋อ แอล เอส พี ใช่ครับ อันนี้ถือเป็นข่าวดีแล้วก็เป็นหมุดหมายสำคัญเลยครับ แอล เอส พี สามารถกลับมาเดินเครื่องผลิตได้แล้ว แล้วล่าสุดก็ทำอัตราการใช้กำลังการผลิต หรือ utilization rate ได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งถือว่าเร็วมาก
การที่ตัดสินใจเดินเครื่องทั้งที่บอกว่า Margin อาจจะยังแค่พอไปได้หรือ borderline เนี่ย มันคุ้มค่าเลยคะ มีความเสี่ยงอะไรไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีครับ คือการตัดสินใจเดินเครื่องตอนนี้นะครับ แม้กำไรอาจจะยังไม่ได้เยอะมากนัก แต่เขามีเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญกว่า หนึ่งก็คือเพื่อทดสอบระบบให้มั่นใจ หลังจากที่เคยหยุดซ่อมบำรุงไป สอง ก็เพื่อให้ทีมงานได้ฝึกฝน สร้างความคุ้นเคยกับการเดินเครื่องเต็มกำลัง แล้วก็ สาม คือเพื่อใช้ประโยชน์จากมาตรการภาษีนำเข้าพลาสติก สองเปอร์เซ็นต์ของเวียดนาม ซึ่งอันนี้ช่วยเพิ่มความสามารถในการแข่งขันในตลาดเวียดนามได้ คือถึงแม้จะยังไม่ได้คาดหวังกำไรเป็นกอบเป็นกำในช่วงแรก ๆ นะครับ แต่เป็นการปักธงแล้วก็เตรียมความพร้อมสำหรับอนาคตในตลาดอาเซียนที่สำคัญนี้ ส่วนความเสี่ยงก็คงเป็นเรื่องความผันผวนของราคาพลังงาน ราคา margin พวกนี้แหละครับ แต่การมีฐานผลิตที่เวียดนามเอง มันก็ช่วยลดความเสี่ยงด้านโลจิสติกส์หรือภาษีนำเข้าได้ส่วนหนึ่ง
เข้าใจเป้าหมายเชิงกลยุทธ์แล้วค่ะ นอกจาก แอล เอส พี มีโครงการอื่นที่น่าสนใจในธุรกิจเคมีภัณฑ์อีกไหมคะ
มีโครงการ Ethane Cracker ที่ไทยครับ ซึ่งอันนี้คาดว่าจะเสร็จราวๆ ปี สองพันยี่สิบเจ็ด คือกลยุทธ์การใช้อีเทนเป็นวัตถุดิบเนี่ย ดูจะมีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ โดยเฉพาะในภาวะแบบว่าสงครามการค้าตอนนี้ หลายประเทศพยายามลดการพึ่งพาก๊าซจากแหล่งเดิม หันไปซื้อ แอล เอ็น จี จากสหรัฐมากขึ้น ซึ่งมันก็มักจะมีอีเทนเป็นผลพลอยได้ หรือ byproduct ออกมาสู่ตลาดมากขึ้น ขณะเดียวกันการที่จีนหรืออินเดียจะนำเข้าอีเทนโดยตรงจากสหรัฐ ก็อาจจะเจอกับความไม่แน่นอนเรื่องภาษี เรื่องการกีดกันทางการค้าอะไรพวกนี้ การที่ SCC มีแผนจะใช้อีเทนเองก็เลยดูเหมือนเป็นการวางกลยุทธ์ที่มองการไกล และก็น่าจะมาถูกทางครับ
นอกจากการลงทุนใหญ่ ๆ แล้ว เห็นว่ามีการพัฒนาสินค้ามูลค่าเพิ่มสูงหรือ เอช วี เอ ด้วย
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์สำคัญ เพื่อจะหนีการแข่งขันด้านราคา ไปสู่สินค้าที่มันแบบว่ามีความพิเศษมากขึ้น มีตัวอย่างที่น่าสนใจคือวัสดุเปลี่ยนเฟสหรือ พี ซี เอ็ม Phase Change Material อันนี้ใช้สำหรับกักเก็บความเย็น สามารถเอาไปใช้ในห้องเย็น ช่วยประหยัดพลังงานได้เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อีกตัวอย่างก็ Solution Digital Reliability Service ดี อาร์ เอส อันนี้คือการเอาความเชี่ยวชาญในการดูแลรักษาเครื่องจักรในโรงงานของตัวเอง ไปพัฒนาเป็นบริการดิจิทัลให้ลูกค้าภายนอก ก็เริ่มมีลูกค้าให้ความสนใจพอสมควรครับ
ฟังดูดีเลยค่ะ ไปต่อกันที่กลุ่มซีเมนต์และโซลูชันสีเขียวหรือ ซี จี เอส บ้างนะคะ กลุ่มนี้เห็นว่าผลประกอบการดีต่อเนื่องเลย
ครับ กลุ่ม ซี จี เอส นี่ทำผลงานได้ดีมาสักพักแล้วครับ จากความพยายามเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอย่างต่อเนื่องเลย ลดต้นทุนโดยหันไปใช้เชื้อเพลิงทดแทนหรือ alternative fuel เอ เอฟ มากขึ้นเรื่อยๆ แทนถ่านหิน แล้วก็ยังสามารถปรับขึ้นราคาขายปูนซีเมนต์ได้ตั้งแต่ช่วงต้นปีด้วย ปัจจัยเหล่านี้ก็ช่วยหนุนผลประกอบการเข้าครับ
แล้วภาพรวมตลาดปูนซีเมนต์ในภูมิภาคเป็นยังไงบ้างคะช่วง คิว สอง
ในไตรมาส สอง ถือว่าเติบโตได้ดีในหลายประเทศเลยครับ ประเทศไทยเราโตประมาณ สามเปอร์เซ็นต์หลักๆ ก็มาจากโครงการก่อสร้างพื้นฐานภาครัฐ แล้วก็อาคารพาณิชย์ แต่ที่โดดเด่นเลยคือเวียดนามครับ โตแข็งแกร่งถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ จากการลงทุนภาครัฐที่เร่งตัวขึ้น แล้วก็การท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวดีมาก ดัน จี ดี พี เวียดนาม คิว สอง โตถึง แปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ส่วนกัมพูชาก็โตดี สิบ สามเปอร์เซ็นต์ได้แรงหนุนจากการลงทุนของจีน แล้วก็พวกโครงการอสังหาราคาจับต้องได้ affordable housing ขณะที่อินโดนีเซียก็โต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ จากการเริ่มดำเนินโครงการก่อสร้างที่เคยล่าช้าไปก่อนหน้าทำให้ความต้องการใช้ปูนเพิ่มขึ้น
โอ้โห เวียดนามนี่โตแรงจริง ๆ ค่ะ แล้วจุดเด่นของ ซี จี เอส นอกจากเรื่องประสิทธิภาพแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
มีเรื่องนวัตกรรมเพื่อความยั่งยืนครับ อันนี้ SCC เขาภูมิใจนำเสนอมาก โดยเฉพาะปูนซีเมนต์คาร์บอนต่ำ ที่ SCC เป็นรายแรกในประเทศไทยเลยนะ ที่ได้รับมอกรับรองมาตรฐานปูนซีเมนต์ไฮดรอลิก แล้วก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับ ยังมีการเปิดตัวคอนกรีตคาร์บอนต่ำตามมาด้วย
แล้วที่บอกว่ามี Generation สาม ด้วยอะอันเนี้ยมันต่างจากเดิมยังไงคะ
อันนี้น่าทึ่งมากครับ ปูนซีเมนต์คาร์บอนต่ำ Generation สาม ที่กำลังเริ่มแนะนำสู่ตลาดเนี่ย สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู ได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ เทียบกับปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์แบบเดิม ซึ่งถ้าเทียบกับรุ่นก่อนหน้า Gen สอง ที่ลดได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ถือเป็นก้าวกระโดดที่ชัดเจนเลย ในการสร้างความแตกต่างด้วยนวัตกรรม และก็ตอบโจทย์เรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องความยั่งยืน ซึ่งเป็นเมกะเทรนด์สำคัญของโลกไปแล้ว อันนี้คือตัวอย่างของการเพิ่ม competitiveness ที่จับต้องได้จริง ๆ ครับ
ลดได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะมากจริง ๆ ค่ะ น่าสนใจมากเลย ถัดไปที่กลุ่ม Smart Living และ Distribution กันบ้าง กลุ่มนี้ภาพรวมตลาดยังดูซอฟต์ๆอยู่ไหมคะ
ตลาดโดยรวมยังถือว่าค่อนข้างทรงตัวครับ หรือ soft แต่ก็เริ่มเห็นสัญญาณการปรับตัวดีขึ้นบ้างนะ เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน หรือเทียบกับปีก่อนหน้า ในไทยเองความต้องการวัสดุก่อสร้างก็ยังพอมีแรงหนุนจากโครงการภาครัฐ อาคารพาณิชย์ แล้วก็การก่อสร้างในนิคมอุตสาหกรรมอยู่บ้าง ส่วนในอาเซียนก็คล้ายๆ กับตลาดปูนครับ คือเวียดนามกับกัมพูชาเติบโตได้ดี ขณะที่อินโดนีเซียยังทรงๆ แต่ก็มีศักยภาพในระยะยาว
แล้วในกลุ่มนี้เขามีการออกผลิตภัณฑ์หรือทำอะไรใหม่ ๆ บ้างคะ
มีการเน้นออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ เพื่อตอบโจทย์ลูกค้าในหลาย ๆ กลุ่มครับ มีกลุ่มที่เรียกว่า Smart Value Product หรือ SVP
SVP
ใช่ครับ สินค้าที่เน้นความคุ้มค่าคุ้มราคา เช่น พวกกระเบื้องหลังคาคอนกรีตรุ่นใหม่ ๆ ที่คุณภาพดี แต่ราคาเข้าถึงง่ายขึ้น นอกจากนี้ก็มีสินค้าที่เน้นนวัตกรรมอย่าง ไม้สังเคราะห์ Super Smart Wood ที่ใช้เทคโนโลยี Ultra Fiber ทำให้มันมีความทนทานยืดหยุ่นมากขึ้น ลดปัญหาการแตกหักระหว่างติดตั้งได้ดี อีกด้านหนึ่งก็คือ การนำเทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในโรงงาน มีการนำระบบอัตโนมัติ หุ่นยนต์ อย่างแขนกลที่พัฒนาขึ้นเองภายในโดย SCGC มาช่วยในกระบวนการผลิตมากขึ้น เช่น ช่วยหยิบจับชิ้นส่วนต่างๆ ลดการใช้แรงงานคน แล้วก็เพิ่มความแม่นยำได้ครับ
ส่วนธุรกิจ Distribution หรือการจัดจำหน่ายล่ะคะ
อันนี้มีการขยายตลาดไปยังภูมิภาคอื่น ๆ นอกเหนือจากอาเซียนด้วยนะครับ คือกลุ่มประเทศซาเมีย
ซาเมีย
ครับ ย่อมาจาก South Asia Middle East แล้วก็แอฟริกา มีการส่งออกสินค้าอย่างปูนซีเมนต์ไปขายในตลาดนี้มากขึ้น ส่วนธุรกิจค้าปลีกหรือ retail ในไทย ก็น่าสนใจนะครับ มีการนำ เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์มาช่วยในการขายด้วย
เอ ไอ ช่วยขายเป็นยังไงคะเนี่ย
เขาพัฒนา เอ ไอ ชื่อน้องแมวโฮมมี่ครับ เป็นแชทบอทที่สามารถให้ข้อมูลสินค้า ตอบคำถามลูกค้าเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างต่างๆ และที่สำคัญคือสามารถช่วยปิดการขายได้จริง ๆ ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ตอบคำถามเฉยๆ ในเอกสารนำเสนอเขามี คิว อาร์ code ให้ลองสแกนไปคุยกับน้องแมวโฮมมี่ได้ด้วยนะครับ ถือเป็นอีกตัวอย่างของการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในธุรกิจเขา
โห น่าลองไปคุยดูเหมือนกันนะคะเนี่ย ส่วนธุรกิจสุดท้าย Packaging ที่ดำเนินงานโดย เอส ซี จี พี แม้เราไม่ได้เจาะลึกผลประกอบการวันนี้ แต่เห็นว่ามีการลงทุนเยอะเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ ถ้าดูจากตัวเลขการลงทุนหรือ CAPEX ในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ย SCC ใช้เงินลงทุนไปทั้งหมดประมาณ หมื่นห้าพัน ล้านบาท ซึ่งธุรกิจแพคเกจจิ้งเนี่ยแหละครับ ที่ใช้สัดส่วนเงินลงทุนมากที่สุดเลย ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของทั้งหมด
ลงทุนไปทำอะไรเป็นหลักคะ
ส่วนสำคัญส่วนหนึ่งเลยก็คือการเข้าซื้อหุ้นเพิ่มในบริษัทดุยตานที่เวียดนามครับ บริษัทนี้เขาทำธุรกิจบรรจุภัณฑ์ชนิดแข็ง หรือ rigid packaging พวกขวดพลาสติกภาชนะต่างๆ ซึ่งเป็นธุรกิจที่เติบโตได้ดี แล้วก็ทำกำไรได้อย่างต่อเนื่องเลย การเข้าซื้อหุ้นเพิ่มนี้ก็สะท้อนกลยุทธ์ของ SCC ผ่าน เอส ซี จี พี ที่ต้องการเติบโตในตลาดบรรจุภัณฑ์ในอาเซียน โดยเฉพาะเวียดนามซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่และมีศักยภาพสูงครับ
กลับมาที่ภาพรวมอีกครั้งนะคะ เรื่องเสถียรภาพทางการเงิน นอกจากลดหนี้แล้ว มีประเด็นอื่นอีกไหมคะที่น่าสนใจ
นอกจากลดหนี้ที่ทำได้ดีแล้วนะครับ SCC ก็ยังคงเน้นย้ำเรื่องความแข็งแกร่งทางการเงินอย่างต่อเนื่องเลย ปัจจุบันเขามีเงินสดในมืออยู่กับเกือบ สี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ซึ่งก็ถือว่าอยู่ในระดับที่อุ่นใจได้ โครงสร้างหนี้ก็บริหารจัดการได้ดีครับหนี้ส่วนใหญ่เกือบ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นหุ้นกู้ระยะยาวทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องการชำระคืนในระยะสั้น และที่สำคัญคือเกือบทั้งหมดเลย เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เป็นหนี้สกุลเงินบาททำให้ความเสี่ยงเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนมีน้อยมากครับ
แล้วต้นทุนทางการเงินเป็นอย่างไรบ้างคะ ในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้
ต้นทุนการเงินเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งก็ถือว่าบริหารจัดการได้ค่อนข้างดี แล้วเวลาที่ SCC ออกหุ้นกู้ชุดใหม่ๆ ก็ยังได้รับการตอบรับที่ดีจากนักลงทุนเสมอเลยนะ สะท้อนจากอัตราการจองซื้อเกินกว่าที่เสนอขายหรือ resubscription rate ที่เฉลี่ยสูงถึงราวๆ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าตลาดยังคงมีความเชื่อมั่นใน SCC อยู่ครับ
ส่วนเงินลงทุน CAPEX ครึ่งปีแรกใช้ไป หมื่นห้าพัน ล้าน จากเป้าทั้งปี สามหมื่น ล้าน ก็ถือว่ายังอยู่ในกรอบไม่ได้ใช้จ่ายเกินตัวนะคะ
ถูกต้องครับ แสดงถึงการมีวินัยในการลงทุนอย่างเคร่งครัด ซึ่งก็สอดคล้องกับกลยุทธ์ที่เน้นเรื่องกระแสเงินสด แล้วก็เสถียรภาพทางการเงินในช่วงนี้ครับ
ทีนี้มองไปข้างหน้าบ้างค่ะ แนวโน้มครึ่งปีหลัง SCC มองว่าจะเจอกับอะไรบ้างคะ
มุมมองค่อนข้างระมัดระวังครับ คือมีการคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจทั้งระดับโลก อาเซียน และก็ไทยเองเนี่ย มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลง ปัจจัยกดดันก็มีทั้งเรื่องกำแพงภาษีที่สหรัฐตั้งขึ้นกับสินค้าจีน ซึ่งอาจจะกระทบเป็นลูกโซ่มา แล้วก็ผลกระทบจากการที่หลายประเทศเร่งส่งออกสินค้าไปตุนไว้ในช่วงครึ่งปีแรกหรือ front loading พอเข้าครึ่งปีหลังแรงส่งตรงนี้ก็อาจจะแผ่วลงได้ครับ
แล้ว SCC จะรับมือกับความท้าทายเหล่านี้ยังไงคะ
กลยุทธ์หลักเลยคือการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน หรือ enhance competitiveness อย่างจริงจังครับ ทำผ่านหลายวิธีเลย หนึ่ง คือ ลดต้นทุนต่อเนื่อง ทั้งจากการใช้พลังงานทดแทนให้มากขึ้น การปิดธุรกิจที่ไม่ทำกำไร เพื่อให้องค์กรเบาลง สอง คือ การพัฒนาสินค้าที่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาดเฉพาะกลุ่ม หรือ specific to segment มากขึ้น แต่ยังคงคุณภาพสูง และ สาม คือ การออกสินค้ากลุ่ม Smart Value Product หรือ SVP ที่เน้นความคุ้มค่า เพื่อสู้กับกำลังซื้อที่อาจจะลดลง แล้วก็แรงกดดันด้านราคาจากสินค้านำเข้าราคาถูกครับ
งั้นสรุปเสาหลักทางกลยุทธ์ในช่วงนี้ก็ยังเหมือนเดิม คือเน้นปรับปรุง EBITDA ให้ดีขึ้น บริหารเงินสด ลดหนี้ แล้วก็ดูแลผู้ถือหุ้น
ใช่ครับ แกนหลักยังคงเป็นแบบนั้น แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องไม่ลืมเรื่องการเติบโตในระยะยาวด้วย ซึ่งตอนนี้เดิมพันหลักเลยอยู่ที่อาเซียนครับ ประเทศอย่างเวียดนาม อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์เนี่ย ถูกมองว่ามีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจสูงกว่าไทยอย่างเห็นได้ชัด คาดการณ์กันว่าอาจจะโต หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์เทียบกับไทยที่อาจจะโตแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ดังนั้น SCC จะยังคงเน้นการลงทุน การขยายตลาด และสำคัญมากคือ การพัฒนาบุคลากรท้องถิ่นในประเทศเหล่านี้ ให้ก้าวขึ้นมามีบทบาทในการบริหารมากขึ้นเรื่อยๆ ส่วนในประเทศไทยเองก็จะเน้นไปที่การปรับโครงสร้างธุรกิจให้มีประสิทธิภาพสูงสุด การนำเทคโนโลยีอย่าง AI มาใช้มากขึ้น แล้วก็การพัฒนาสินค้า HVE และนวัตกรรมต่างๆ เพื่อสร้างความแตกต่างครับ
เราจึงเห็นภาพที่น่าสนใจนะคะ คือเศรษฐกิจภาพรวมที่อาจจะชะลอตัว สวนทางกับธุรกิจเคมีภัณฑ์ที่ดูเหมือนจะค่อยๆ ฟื้นตัวขึ้นอย่างช้าๆ แต่ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะไหน การเพิ่มศักยภาพตัวเอง ลดต้นทุนทำให้องค์กรกระชับ lean แล้วก็มีจุดโฟกัสที่ชัดเจน โฟกัสดูจะเป็นหัวใจสำคัญที่ SCC ยึดถือในระยะยาวเลยนะคะ ในช่วงถามตอบกับนักลงทุนมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมที่น่าสนใจอีกไหมคะ
ก็มีคำถามย้ำเรื่องแนวโน้มครึ่งปีหลังครับ ซึ่ง SCC ก็ยืนยันมุมมองเดิมว่าเศรษฐกิจโดยรวมอาจจะชะลอตัวลง แต่ก็ยังมองเห็นโอกาสในตลาดอาเซียนที่ยังเติบโตดีอยู่ แล้วก็ธุรกิจเคมีภัณฑ์ที่น่าจะค่อยๆ ฟื้นตัว แม้จะยังต้องเผชิญความผันผวนจากปัจจัยภายนอกเช่น พวกสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ หรือสงครามการค้าก็ตามครับ
เรื่อง LSP ที่เวียดนามมีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
มีการยืนยันว่าการกลับมาเดินเครื่องใหม่หรือ Restart หลังจากที่หยุดไปก่อนหน้านั้น ประสบความสำเร็จด้วยดีครับ สามารถเดินเครื่องได้ถึง เก้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ได้เร็วกว่าการเริ่มเดินเครื่องครั้งแรกด้วยซ้ำและก็ได้รับการตอบรับจากตลาดดีมาก ตอนนี้ก็เริ่มขายสินค้าที่ผลิตได้แล้วครับ
แล้วโอกาสในการขยายธุรกิจไปต่างประเทศล่ะคะ ยังมีอยู่ไหมคะ
ยืนยันชัดเจนครับ ว่าเป็นนโยบายหลักที่จะขยายการลงทุนในตลาดอาเซียน ที่มีศักยภาพการเติบโตสูงต่อไป ทั้งการลงทุนสร้างโรงงานเอง หรือการเข้าซื้อกิจการหรือ เอ็ม แอนด์ เอ ที่เหมาะสม เพื่อรักษาความเป็นผู้นำในตลาดภูมิภาคนี้ ซึ่งมองว่ายังเติบโตได้อีกนานครับ
สุดท้ายเรื่องการลงทุนในธุรกิจใหม่ๆ หรือนวัตกรรม มีอะไรที่น่าจับตาเป็นพิเศษไหมคะ นอกนอกจากที่เล่าไปแล้ว
นอกจากตัวอย่างที่เราคุยกันไปแล้วนะครับ ทั้งพวกวัสดุเปลี่ยนเฟส บรรจุภัณฑ์เฉพาะทาง ระบบอัจฉริยะ สินค้าคาร์บอนต่ำ พลังงานสะอาดต่างๆ ก็มีการพูดถึงความคืบหน้าของโครงการที่น่าสนใจมากเลย คือโรงงานนำร่อง Rondo Heat Battery ที่จังหวัดสระบุรีครับ ซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงทดสอบการใช้งานหรือ Commissioning
Rondo Heat Battery มันคืออะไรคะทำงานยังไง ฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ
มันคือเทคโนโลยีการกักเก็บพลังงานความร้อนครับ หลักการคือใช้พลังงานไฟฟ้าจากแหล่งพลังงานสะอาด อย่างเช่นแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ มาเปลี่ยนเป็นความร้อน แล้วก็กักเก็บไว้ในวัสดุทนความร้อนสูง ซึ่ง SCC ร่วมพัฒนากับ partner ชื่อ Ronder Energy ข้อดีคือมันเก็บพลังงานได้เยอะ แล้วก็สูญเสียน้อยกว่าการเก็บในแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เราคุ้นเคยกัน แล้วเมื่อต้องการใช้งานก็ดึงความร้อนที่เก็บไว้นี้ออกมาผลิตเป็นไอน้ำสีเขียวหรือ Green Steam สำหรับใช้ในกระบวนการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรมครับ
โอ้โห แล้วมันคุ้มค่าไหมคะ เทียบกับพลังงานแบบเดิม
ข้อมูลล่าสุดคือเทคโนโลยี Rondo ที่ SCC กำลังทดสอบนี้เป็น Generation สอง แล้วนะครับ ซึ่งได้เรียนรู้แล้วก็พัฒนาต่อยอดมาจาก Gen หนึ่ง ที่แคลิฟอร์เนียทำให้ต้นทุนการลงทุนต่อหน่วย หรือ CapEx per unit เนี่ยมันถูกลง แต่ประสิทธิภาพหรือ efficiency สูงขึ้นอย่างน่าพอใจเลย และที่สำคัญคือณตอนนี้นะครับ ไอน้ำสีเขียวที่ผลิตได้จาก Rondo เนี่ยมีต้นทุนที่สามารถแข่งขันได้กับไอน้ำที่ผลิตจากก๊าซ แอล พี จี หรือน้ำมันเตาแล้ว โดยที่ไม่ต้องพึ่งพากลไกคาร์บอนเครดิตเลยด้วยซ้ำนะครับ และเป้าหมายต่อไปคือ พัฒนาให้ต้นทุนสามารถแข่งขันกับไอน้ำที่ผลิตจากถ่านหิน หรือชีวมวลให้ได้ในอนาคต ซึ่งถ้าทำได้จริงนะ จะเป็นการเปลี่ยนเกมด้านพลังงานสำหรับภาคอุตสาหกรรมเลยทีเดียว ทาง SCC เองก็บอกว่าเทคโนโลยีนี้มีอนาคตสดใสมาก หรือ very promising ครับ
ฟังดูมีศักยภาพมากจริง ๆ ค่ะ สรุปภาพรวมทั้งหมดวันนี้ก็คือ SCC กำลังอยู่ในช่วงของการปรับตัวครั้งใหญ่จริง ๆ มุ่งเน้นสร้างความแข็งแกร่งทางการเงินเป็นหลักเลย ทั้งการปั๊มกระแสเงินสดแล้วก็การลดหนี้สินลงอย่างต่อเนื่อง ขณะเดียวกันก็พยายามเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทุกวิธีทาง เพื่อรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจทั้งในและต่างประเทศที่ดูจะชะลอตัวลง โดยยังคงเดิมพันสำคัญไว้กับการเติบโตในตลาดอาเซียน แล้วก็การเร่งพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ ทั้งในธุรกิจเดิมอย่างปูนคาร์บอนต่ำแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องอย่างพลังงานสะอาดผ่านเทคโนโลยี Rondo ด้วยนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญที่เราคงต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดก็คือ SCG จะสามารถบริหารจัดการความสมดุล ระหว่างการตั้งรับในระยะสั้น คือการรักษาวินัยทางการเงินอย่างเข้มงวด การลดต้นทุน ลดหนี้ กับการรุกเพื่อการเติบโตในระยะยาว คือการขยายตลาดอาเซียน แล้วก็การผลักดันเทคโนโลยีใหม่ๆ เหล่านี้ให้เกิดขึ้นจริง และก็สร้างผลตอบแทนกลับมาได้อย่างมีประสิทธิภาพแค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ถ้าหากภาวะเศรษฐกิจโลกเกิดชะลอตัวนานกว่า หรือรุนแรงกว่าที่คาดการณ์กันไว้ คำถามสำคัญก็จะย้อนกลับมาว่า นวัตกรรมที่พัฒนาขึ้น และการเติบโตในตลาดอาเซียน จะสามารถสร้างแรงส่งได้มากพอที่มาชดเชยความซบเซาในประเทศ และความไม่แน่นอนต่างๆ ที่เพิ่มสูงขึ้นทั่วโลกได้อย่างแท้จริงหรือไม่ นี่คือโจทย์ใหญ่และความท้าทายที่น่าจับตามองอย่างยิ่งสำหรับ SCG ในช่วงต่อไปครับ
ขอบคุณมาก ๆ นะคะ ที่อยู่รับฟังกันจนจบ และฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่เราแบ่งปันไปในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะ หากคุณไม่อยากพลาดทุกเนื้อหาสาระดีๆ ความรู้ใหม่ ๆ หรือแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้นะคะ และถ้าเนื้อหาในวันนี้เป็นประโยชน์กับคุณ อยากชวนให้แชร์ออกไปให้เพื่อนๆ หรือคนที่คุณรักได้ร่วมเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและที่อยู่กับเราเสมอมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะ